สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราได้เรียนการหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบผลลัพธ์กันค่ะ ว่าผลลัพธ์ใดมากกว่าผลลัพธ์ใดน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะนักเรียน โดยมีจุดประสงค์คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน ว่าผลลัพธ์ใดมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน โดยไม่ต้องคำนวณค่ะนักเรียน เรามาดูสถานการณ์กันเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพคะ นักเรียนเห็นเป็นร้านขายส้ม 3 ร้านใช่ไหมคะ แต่ละร้านก็คือมีร้าน A ร้าน B และร้าน C นะคะนักเรียน ร้าน A นะคะ ขายส้มกิโลกรัมละ 40 บาท ร้าน B ขายส้มกิโลกรัมละ 50 บาท และร้าน C ขายส้มกิโลกรัมละ 60 บาท ถ้าคุณครูอยากทราบว่า ถ้าร้าน A และร้าน B ขายส้มได้จำนวนเท่ากัน ร้านใดขายได้เงินมากกว่ากันคะนักเรียน นักเรียนบอกครูได้ไหมเอ่ย ไหนใครบอกครูได้คะ ออมสินตอบครูว่าร้าน B ขายส้มได้เงินมากกว่าร้าน A เพราะอะไรคะออมสิน ออมสินบอกครูว่าเนื่องจากร้าน A และร้าน B ขายส้มได้จำนวนเท่ากัน แต่ร้าน B ขายส้มในราคากิโลกรัมละ 50 บาท ซึ่งมากกว่าราคาส้มที่ร้าน A ขาย ร้าน A ขายกิโลกรัมละ 40 บาทเอง ดังนั้นร้าน B ขายส้มได้เงินมากกว่าร้าน A เรามาดูสถานการณ์ต่อไปกันค่ะ สถานการณ์ต่อไป ถ้าร้าน B และร้าน C ขายส้มได้จำนวนเท่ากัน โดยสัปดาห์แรกขายได้ 235 กิโลกรัม สัปดาห์ที่ 2 ขายได้ 412 กิโลกรัม ทั้ง 2 สัปดาห์ร้าน B หรือร้าน C ขายส้มได้เงินมากกว่ากันคะนักเรียน เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ไหนใครตอบครูได้บ้างคะว่าร้านใดขายได้เงินมากกว่ากัน นักเรียนตอบครูว่าร้าน C ขายได้เงินมากกว่า เพราะอะไรคะนักเรียน เนื่องจากว่าทั้งร้าน B กับร้าน C ขายส้มได้เท่ากันทั้ง2สัปดาห์ และจำนวนส้มที่ขายได้ทั้ง2สัปดาห์นั้นเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เราจะหาจำนวนส้มได้อย่างไรคะ เราก็จะต้องนำจำนวนส้มที่ขายได้ในสัปดาห์แรกคือ 235 บวกกับจำนวนส้มที่ขายได้ในสัปดาห์ที่ 2 คือ 412 ใช่ไหมคะนักเรียน นำมาบวกกันค่ะ เราจะได้ว่าจำนวนส้มที่ทั้งสองร้านขายได้คือ 235 บวก 412 ค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าแต่ละร้านขายส้มได้เงินกี่บาท เราจะทราบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องคูณด้วยราคาขายส้ม 1 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งร้าน B ขายส้มกิโลกรัมละ 50 บาท ดังนั้นจำนวนเงินที่ร้าน B ได้จะเท่ากับ 235 บวกกับ 412 คูณด้วย 50 ค่ะ แล้วจำนวนเงินที่ร้าน C ขายได้ล่ะคะ จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งร้าน C ขายส้มกิโลกรัมละ 60 บาท ดังนั้นร้าน C จะได้เงินเท่ากับ 235 บวก 412 คูณด้วย 60 ค่ะ ดังนั้นแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าร้านใดขายได้เงินมากกว่ากันค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยคนะคะ นักเรียนลองมาเปรียบเทียบกันนะคะ อะไรที่เหมือนกันคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนกิโลกรัมที่ทั้งสองร้านขายได้เหมือนกัน คือ 235 บวก 412 ใช่ไหมคะ แล้วอะไรที่ต่างกันคะ ราคาขายใช่ไหมคะ ก็คือร้าน B ขายกิโลกรัมละ 50 บาท แต่ร้าน C ขายกิโลกรัมละ 60 บาท ซึ่ง 50 เนี่ยค่ะ น้อยกว่า 60 ดังนั้นเราจะได้ว่า 235 บวก 412 คูณด้วย 50 ค่ะ จะต้องน้อยกว่า 235 บวก 412 คูณด้วย 60 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่าร้าน C ขายส้มได้เงินมากกว่าร้าน B ค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ 2 ประโยคนี้ ครูให้นักเรียนเปรียบเทียบในวงเล็บ 400 ลบ 172 บวกด้วย 394 กับในวงเล็บ 385 ลบด้วย 172 บวก 394 ค่ะนักเรียน ทั้งสองประโยคนี้มีอะไรเหมือนกันและมีอะไรต่างกันคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าบวกด้วย 394 เหมือนกันนะคะ ทั้งสองประโยคเลย ดังนั้นเราจึงมาพิจารณาที่ในวงเล็บ 400 ลบ 172 กับ 385 ลบ 172 นะคะนักเรียน เรามาดูที่ตัวลบเราจะเห็นว่าทั้งสองจำนวนลบด้วย 172 เหมือนกันนะคะนักเรียนเราจึงพิจารณาที่ตัวตั้ง ตัวตั้ง 400 กับ 385 จำนวนใดมากกว่ากันคะนักเรียน นักเรียนจะได้ว่า 400 มากกว่า 385 ใช่ไหมคะ ดังนั้นผลลบที่นักเรียนได้ 400 ลบ 172 จะต้องมากกว่า 385 ลบ 172 ค่ะ ดังนั้นนักเรียนจะได้ว่า ในวงเล็บ 400 ลบ 172 บวก 394 มากกว่าในวงเล็บ 385 ลบ 172 บวกกับ 394 ค่ะ ซึ่งจะเขียนได้ดังนี้นะคะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน ในวงเล็บ 1,000 หารด้วย 5 ลบด้วย 100 มากกว่าหรือน้อยกว่าในวงเล็บ 1,000 คูณด้วย 5 ลบด้วย 100 ค่ะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะกลับมาดูกันว่าที่นักเรียนตอบมานั้นถูกหรือเปล่าเอ่ย นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาลองดูเฉลยกันเลยนะคะ พิจารณาประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยคนะคะ นักเรียนว่ามีอะไรที่เหมือนกัน มีอะไรที่ต่างกันคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยค มีจำนวนชุดเดียวกัน คือมี 1,000 มี 5 และมี 100 สิ่งที่เหมือนกันคือประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยค ลบด้วย 100 เหมือนกัน ดังนั้นเราจะมาพิจารณาจำนวนในวงเล็บกันนะคะนักเรียน พิจารณา 1,000 หารด้วย 5 กับ 1,000 คูณด้วย 5 ค่ะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งเหมือนกันคือ 1,000 แต่จำนวนแรกเป็น 1,000 หารด้วย 5 อีกจำนวนหนึ่งคือ 1,000 คูณด้วย 5 นักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ใดน้อยกว่าหรือมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้ว่า 1,000 หารด้วย 5 นั้นน้อยกว่า 1,000 คูณด้วย 5 นะคะนักเรียน และลบด้วย 100 ที่เป็นจำนวนเท่ากัน ดังนั้นเราจะได้ว่าในวงเล็บ 1,000 หารด้วย 5 ลบด้วย 100 น้อยกว่า 1,000 คูณด้วย 5 ลบด้วย 100 ค่ะ จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ใครตอบว่าน้อยกว่าเก่งมากเลยนะคะนักเรียน โจทย์ข้อต่อไปนะคะนักเรียน ให้นักเรียนช่วยคุณครูเปรียบเทียบ ในวงเล็บ 6,399 คูณด้วย 1 บวกด้วย 1,809 กับในวงเล็บ 6,399 หารด้วย 1 บวกด้วย 1,809 นักเรียนลองช่วยคุณครูเปรียบเทียบสิคะ ว่าจะได้ว่าทั้งสองประโยคสัญลักษณ์นี้มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่ะนักเรียน ครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะกลับมาเฉลยกันค่ะ เรามาดูเฉลยกันละค่ะนักเรียน จากประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยคนะคะ อะไรที่เหมือนกันอะไรที่ต่างกันคะนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าจำนวนที่บวกคือ 1,809 เหมือนกันนะคะนักเรียน ดังนั้นเราจะมาพิจารณาจำนวนในวงเล็บค่ะ คือเราจะพิจารณา 6,399 คูณกับ 1 กับ 6,399 หารด้วย 1 นะคะนักเรียน ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรคะนักเรียน นักเรียนทราบมาว่าจำนวนใดคูณกับ 1 จะเท่ากับจำนวนนั้น ดังนั้นจำนวนที่คูณกับ 1 จะเท่ากับ 6,399 และจำนวนใดที่หารด้วย 1 ก็จะเท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้น 6,399 หารด้วย 1 จะเท่ากับจำนวน 6,399 เราจะได้ว่า 6,399 คูณด้วย 1 เท่ากับ 6,399 หารด้วย 1 ค่ะนักเรียน และบวกด้วยจำนวน 1,809 ที่เท่ากันนะคะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ว่าในวงเล็บ 6,399 คูณด้วย 1 บวกด้วย 1,809 เท่ากับในวงเล็บ 6,399 หารด้วย 1 บวกด้วย 1,809 ค่ะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะนักเรียน ใครตอบว่าเท่ากันเก่งมากเลยนะคะนักเรียน กิจกรรมท้าทายนะคะนักเรียน โดยครูจะให้นักเรียนหาจำนวนมาเติมนะคะ เพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริงตามเงื่อนไขที่กำหนด อย่างเช่นข้อ 1 นะคะจำนวนใดที่คูณกับจำนวนในวงเล็บ และผลลัพธ์น้อยกว่า 15 คูณกับจำนวนในวงเล็บนี้นะคะนักเรียน คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำสักครู่นึง แล้วเราจะกลับมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะนักเรียน ข้อ 1 จำนวนใดคูณกับในวงเล็บ 456 บวก 732 แล้วน้อยกว่า 15 คูณกับในวงเล็บ 732 บวก 456 ค่ะ นักเรียนพิจารณานะคะจำนวนในวงเล็บคือ 456 บวก 732 เหมือนกัน ดังนั้นผลบวกในวงเล็บจะเท่ากันนะคะนักเรียน เราจึงจะต้องหาจำนวนที่คูณกับ จำนวนในวงเล็บนี้ แล้วผลลัพธ์น้อยกว่า 15 คูณกับจำนวนในวงเล็บค่ะ ซึ่งจำนวนนั้นก็คือจำนวนที่ต้องน้อยกว่า 15 ค่ะนักเรียน ดังนั้นจำนวนในช่องว่างต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่า 15 เช่น 14 นักเรียนจะเห็นว่า 14 คูณกับจำนวนในวงเล็บ 456 บวกกับ 732 น้อยกว่า 15 คูณในวงเล็บ 732 บวก 456 ค่ะนักเรียน นักเรียนอาจตอบเป็นคำตอบอื่นอย่างเช่น 8 หรือ 1 หรือ 0 ก็จะทำให้ประโยคเป็นจริงตามเงื่อนไขค่ะ เรามาดูเฉลยข้อ 2 นะคะนักเรียน ในวงเล็บ 5,023 ลบ 500 หารด้วย 2 มากกว่าในวงเล็บ 5,023 ลบด้วยจำนวนจำนวนหนึ่งหารด้วย 2 ค่ะนักเรียน นักเรียนพิจารณา นักเรียนจะเห็นว่า ตัวตั้งทั้งสองประโยคหารด้วย 2 เหมือนกัน เราต้องการให้ผลลัพธ์ของตัวข้างหน้ามากกว่าผลลัพธ์ของข้างหลังใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวตั้งของข้างหน้าจะต้องมากกว่าตัวตั้งของข้างหลัง นั่นคือ 5,023 ลบ 500 ต้องมากกว่า 5,023 ลบจำนวนจำนวนนั้นนะคะนักเรียน เราพิจารณาต่อนะคะ เราจะเห็นว่าจำนวนในวงเล็บนะคะ มีตัวตั้งคือ 5,023 เหมือนกัน เราจะต้องการให้ผลลบของข้างหน้ามากกว่าผลลบของข้างหลัง ดังนั้นตัวลบของข้างหลังจะต้องมากกว่า 500 นะคะนักเรียน นั่นคือจำนวนในช่องว่างต้องมากกว่า 500 ค่ะ ดังนั้นจำนวนในช่องว่างเป็นจำนวนที่มากกว่า 500 เช่น 1,000 ค่ะนักเรียน นักเรียนลองเอา 1,000 ไปแทนในช่องว่างนะคะนักเรียน 5,023 ลบด้วย 1,000 นักเรียนจะเหลือ 4,023 ใช่ไหมคะ เปรียบเทียบกับ 5,023 ลบด้วย 500 จะเหลือ 4,523 4,523 มากกว่า 2023 เป็นจริงตามเงื่อนไขค่ะ แสดงว่าคำตอบเราจะต้องเป็นจำนวนที่มากกว่า 500 นะคะนักเรียน มีจำนวนอื่นๆ อย่างเช่น 2,000 หรือ 600 หรือจำนวนอื่นๆนะคะนักเรียน นักเรียนคนไหนตอบจำนวนที่มากกว่า 500 ถูกต้องนะคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะนักเรียน การเปรียบเทียบผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หารระคน ว่าผลลัพธ์ใดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากัน อาจเปรียบเทียบโดยไม่ต้องใช้การคำนวณนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะนักเรียน อย่าลืมไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน